ครับแล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆของการไฟฟ้านครหลวงนะครับเป็นการพัฒนานวัตกรรมการให้การบริการนะครับโดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับมาใช้ในการบริหารงานเรื่องของการปรับปรุงระบบไฟฟ้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของนิวข่าวเที่ยงกันแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมกับทีมข่าวนิวทีวีลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกวันนี้หน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจมีการพัฒนาระบบให้บริการแก่ประชาชนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไฟฟ้านครหลวง ได้มีการพัฒนาการให้บริการโดยนำนวัตกรรมบริการใหม่ๆ มาให้บริการแก่ผู้ใช้ไฟฟ้า ในเขตพื้นที่ให้บริการของการไฟฟ้านครหลวงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดการไฟฟ้านครหลวงได้มีการพัฒนานวัตกรรมงานบริการ โดยนำระบบบริหารงานภาคสนามหรือ Field Force Management มาใช้เพิ่มประสิทธิภาพการบริการ ซึ่งเทคโนโลยีดังกล่าวเป็นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารงานปรับปรุงระบบไฟฟ้า โดยผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีการแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้อง ผ่านทาง เอ็ม อี เอ Call Center หมายเลข หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ หรือ เอ็ม อี เอ Smart Life Application จะมีการแจ้งเหตุดังกล่าวไปยังการไฟฟ้านครหลวงเขตที่รับผิดชอบโดยตรง เพื่อการแก้ไขเหตุไฟฟ้าขัดข้องที่สะดวกรวดเร็ว และสามารถตรวจสอบความคืบหน้าในการแก้ไข ตลอดจนแจ้งผลการแก้ไขไฟฟ้าขัดข้องได้อย่างรวดเร็ว
ใช้แอปพลิเคชัน เอ็ม อี เอ Smart Life เป็นการแจ้งผ่านสมาร์ทโฟน จะยิ่งทำให้ท่านสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่หากท่านยังไม่มี ท่านก็สามารถแจ้งกลับมาที่ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ เอ็ม อี เอ Call Center ของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของที่พนักงานรับโทรศัพท์ทาง call center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ก็จะคีย์ข้อมูลเข้ามาในระบบบริหารงานภาคสนาม เพื่อแจ้งให้กับการไฟฟ้านครหลวงทั้ง สิบแปด เขต
สมาร์ทโฟนถือเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในยุคปัจจุบัน ดังนั้นการแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้องผ่านทางแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนจึงเป็นช่องทางอำนวยความสะดวก ลดขั้นตอนการติดต่อและลดเวลาการจ่ายงานทำให้ปัญหาไฟฟ้าขัดข้องได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store บนระบบ iOS และที่ Play Store บนระบบ Android โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ เอ็ม อี เอ Call Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง